ราหูอมจันทร์ค่ะ
อันนี้ชอบอมหรือเปล่าฮะนู่นนะครับดูนะครับดูตรงนู้นครับดูสแตนเชียร์ครับ
ช่องนิดเดียวค่ะช่องนิดเดียว
อันนี้ราหูอมจันทร์อันนี้หนุมานอมพระปลาครับอมทั้งคู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมไทย3กับร่ม92อมทั้งคู่ครับ
ขบวนยิ่งใหญ่มาไม่แพ้กับรวมไทยพัฒนา3เลยนะคะ
เอาละครับมานะครับนี่ ใครที่สายมูครับสายมูต้องไปนะครับนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ราหูอมจันทร์นี่นะครับ ไม่ได้เกิดง่ายๆนะครับ
เริ่มต้นมาด้วยขบวนไว้อาลัยพระพันปีเช่นกันนะคะ อันนี้ยังอยู่ใน ขนาดกลางอยู่นะคะเรายังไม่ได้เริ่มของขบวนขนาดใหญ่เลยใช่ไหมคะท่านผอ.
แล้วครับเริ่มอันนี้ขนาดใหญ่แล้วครับขนาดใหญ่แล้วครับ
อ๋อขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่
รวมไทย2รวม92เริ่มเข้าสู่ขนาดใหญ่แล้วครับ เอาอมให้ดูหน่อยได้ไหมครับลูกๆเนี่ย <laughs> เห็นไหมฮะอันนี้ราหูอมจันทร์ครับ ตามด้วยขบวนเชียร์ลีดเดอร์ครับ เชียร์ลีดเดอร์จะมี2ชุดนะครับ
ค่ะ
ของร่ม92ครับ
มี2รุ่นนะคะแบ่งเป็น2รุ่นเช่นกันนะคะเดี๋ยวต่อจากขบวน ใน ขนาดใหญ่แล้วจะต่อด้วยขนาดใหญ่พิเศษถูกไหมคะ
ใหญ่อย่างเดียวครับเราปรับให้เป็นใหญ่อย่างเดียวครับถ้าใหญ่พิเศษไม่มีใครแข่งด้วยนะครับลองอัญชลีครับถ้าไปเป็นขนาดใหญ่พิเศษเดี๋ยวจะเป็นตัวแทนไปได้เลยนะครับ มาแล้วครับคุณครูครับร่ม92ขอมือหน่อยครับร่ม92ครับนี่ทีมงานคุณภาพครับคุณครูจากร่ม92นะครับ ในอำเภอพบพระเนี่ยเรามีคุณครูทั้งหมดประมาณ900กว่าท่านนะครับใกล้ๆจะถึงพันแล้วครับอีกนิดเดียวนะครับ นี่แหละครับนี่ต้องดูขบวนต่อไปครับใหญ่เหมือนกันครับไม่ได้ใหญ่ธรรมดาครับนี่คุมเองครับมาคุมเอง ครูเก่งครับครูเก่งขอมือหน่อยโอ้โหมาคุมขบวนด้วยตัวเองนะครับ
โอ้ ตามด้วยโรงเรียนรวมไทยพัฒนา1ค่ะ
ข้างหน้านี่ใช้คุณครูเลยนะครับเนี่ยใช้คุณครูถือนะครับ
ค่ะ ทีมงานคุณภาพนะคะ
ดร.สรวิทย์เรือนแก้วนะครับโรงเรียนรวมไทยพัฒนา1นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนครับ ก็ถือเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่แล้วนะครับ เอาละครับ มาในธีมของทหารครับ แต่ว่ายังเป็นการไว้อาลัยกับพระพันปีหลวงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะขบวนยิ่งใหญ่ไม่แพ้ทุกโรงเรียนเช่นกันนะคะ อันนี้คือรถของท่านด็อกเตอร์หรือเปล่าคะเอามาใช้ขบวนด้วย
ใช่ครับอันนี้รถโรงเรียนครับรถโรงเรียน
อ๋อ รถโรงเรียน
เป็นรถโรงเรียนไปแล้วครับ ตอนนี้กรรมการให้คะแนนไขว้เขวกับเรานะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้หนักใจนะครับไขว้เขวกับจะพูดอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้โห นี่ค่ะผู้ควบคุมทีมค่ะ คุณครูเก่งนะคะ สุดยอดเลยนะคะ
แล้วครับไม่มีรอดอครับไม่มีครับอันนี้เป็นนักเรียนทั้งหมดเลยนะครับนักเรียนที่ใช้ทำการแสดงรวมทั้งศิษย์เก่าด้วยนะครับ โอ้ทีมนี้ดีมากนะครับทีมทหารนะครับที่กำลังสถานการณ์ชายแดนไม่ปกตินะครับ ถือว่าให้กำลังใจทหารที่อยู่แนวชายแดนนะครับ
ดูเข้มแข็งแล้วก็สวยงามนะคะ มาด้วยกองทัพรวมไทยหนึ่งฝ่าฟันเอาชัยไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนะคะ แนวหน้ายึดมั่นนะคะ แนวหลังส่งกำลังใจ ขอบคุณที่ยืนหยัดเพื่อแผ่นดินไทย สดุดีวีรชนที่สละชีพเพื่อพวกเรานะคะขอให้กำลังใจทหารกล้าที่ปกป้องอธิปไตยชาติไทยทุกคนค่ะ
ครับเรียนท่านนายกอบจครับท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติครับเรายังเหลือประมาณครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลเมตรนะครับที่จะหมดนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ
ร่มก็เป็นธงชาติไทยนะคะ
มีการแปลอักษรแล้วนะครับด้านหน้านะครับให้ชมครับนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับแสดงได้ครับเราก็หักคะแนนไปนะครับ เพราะเราไม่มีคะแนนจะให้หักแล้วนะครับเราไม่รู้จะหักจากตรงไหนนะครับ เอาเร่งนิดนึงนะครับครูใหม่เร่งนิดนึงครับด้านหลังควันจะหมดนะครับควันมาแล้วนะครับ
อ่ะ
เอาครับเดินเลยครับเดินเลย
รถมีปัญหาหรือเปล่าคะ รถมีปัญหาหรือว่ารถเสียคะ
มาแล้วครับรถถังมาแล้วครับ
ตามมาด้วยรถถังนะคะ คันข้างหลังนี่คือยิงไปแล้วนะคะควันขโมงเลยนะคะ
นี่ครับขบวนรถถังนะครับ F16 แล้วก็รถถังครับ ตามด้วยน่าจะเป็นรถพ่นยุงนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้รถพ่นยุงหรือเปล่า
ไล่ยุงหรือว่าไล่คนคะนี่ คนที่อยู่ในนั้นจะสำลักควันไหมคะ
สุดท้ายครับคุณครูครับคุณครูขอมือหน่อยครับรวมหนึ่งครับทีมงานคุณภาพครับ
สุดยอดค่ะรวมไทยพัฒนาหนึ่งค่ะ
คุณภาพเต็มที่เลยครับนี่ไอเดียสร้างสรรค์ครับโรงเรียนต่อไปครับท่านดร.สุวิชพรนะครับชนินกุลนะครับ
ค่ะ ค่ะตามมาด้วยโรงเรียนชุมชนบ้านพบพระค่ะ
เอาละครับชุมชนบ้านพบพระนะครับ นั่งให้กำลังใจอยู่ตรงนี้เลยครับไม่ไหวไม่เป็นไรครับเราให้กำลังใจกันอยู่ครับ เหลืออีก2โรงเรียนเท่านั้น